ดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาชม
เดินขึ้นไป
วัดครูบาน้อยอีกครับ เอามาตีฆ้องก่อนนะครับ มาตีฆ้องเอาฤกษ์เอาชัยก่อน
เพิ่นให้ตีอยู่บ่ล่ะ
หนูตีด้วยนะ น่ากลัวจัง
แล้วเอาตั้งแต่ครบสาม ตีเป็นจังหวะนะให้มันให้มันหยุดแล้วค่อยตี สามครั้ง ตี ตีแห้งๆก่อนนะเดี๋ยว ตีแห้งๆเต็มที่เลย เอาใส่แรงๆหมดแรงนู้นนะ
เดินกันเนี่ย
ยังไม่แห้งอยู่ แรงกว่านั้น
เดี๋ยว
เออเอาห้อยไปไว้นี่
พอแล้วค่ะ
ไหนไว้ไหน
นั่นนะ เล็กนะเออ
เดินไปพุ่นเดินพุ่น เดินขึ้นไปสวยงามเนี่ย
อ่าเดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไป
ยังไม่ได้ตีอ่ะ
บนถ้ำ
งานไม่ตี หลวงปู่ตี
เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอ้แดดส่อง
ดูก้อนเงินก้อนคำเลย เนี่ย
ผู้คนก็ขึ้นมาเที่ยวเป็น เป็นเป็น ที่เที่ยว ติดอันดับที่ห้า ของประเทศไทย ที่โหวตติดโหวตติดฝนโหวต เป็นอันดับห้า ของ ประเทศไปแล้ว ดูพระนอนองค์ใหญ่ วัดครูบาน้อย วัดถ้ำเชตวัน ครูบาน้อยเป็นพระ อรหันต์ที่ได้ ละสังขารไปเมื่อปีที่แล้ว อายุยังน้อยอายุสามสิบแปดปี แต่เป็นพระอรหันต์ที่ได้ เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นู่นจะพาขึ้นไปดูถ้ำที่พระครูบาน้อย เข้าไปปฏิบัตินู่นอยู่บนนู้น เราจะเดินเขาเดินขึ้นไปบน เดินบันไดขึ้นไปนู่นอยู่บนนู้นนะครับ ที่ท่านเข้าไปปฏิบัติธรรมอยู่ในบนยอดเขา อยู่ในถ้ำ
ขาอยู่นู่น
นี่ห้องน้ำนี่เจอห้องน้ำอยู่แล้วไป
เราจะ ขึ้นไปชมอยู่ถ้ำที่ พระครูบาน้อยได้เข้าไปปฏิบัติธรรม ไม่พบปะผู้คน เป็นเวลาสามปี ไม่ปิดวาจาไม่พูด ไม่พูดไม่พบปะผู้คนเป็นเวลาสามปี ณถ้ำแห่งนี้ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปครับ